บทสาธยายธรรม เรื่องปาสาทิกสูตร ตอนที่3อวสาน เรื่องที่สุดแห่งความสงบระงับ และทางแห่งความสิ้นอาสวะ ที่มาพระสุตตันตปิฎกทีฆนิกาย ปาติกวะ เจริญพรญาติโยม ผู้มีปัญญาเห็นทางอันสงบระงับ ในตอนที่แล้วพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงแสดงถึงพระปัญญาคุณที่อยู่เหนือความเห็นทั้งปวง ด้วยการรู้แจ้งในหลักปฏิจจสมุปบาท บัดนี้เรื่องราวได้ดำเนินมาถึงช่วงท้ายของพระสูตร ท่านพระอานนท์ได้เข้าไปเฝ้าพระองค์ตามลำพัง พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ทรงปรารภธรรมที่ละเอียดประณีตยิ่งขึ้นไปอีก นั่นคือที่สุดแห่งความสงบระงับ พระองค์ได้ทรงแสดงลำดับขั้นของการปฏิบัติที่ประณีตยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ เพื่อให้ถึงซึ่งความสงบระงับสูงสุด ซึ่งเป็นหลักการเดียวกันกับที่เราได้ศึกษามาแล้วในจุลทุกขขันธสูตร พระองค์ตรัสว่า ดูก่อนจุนทะ สุขอย่างหยาบย่อมระงับไปได้ด้วยสุขที่ประณีตกว่า กามสุขอันเป็นสุขที่หยาบที่สุด ย่อมระงับไปได้ด้วยสุขในปฐมฌาน วิตกวิจารอันเป็นองค์ที่หยาบของปฐมฌาน ย่อมระงับไปได้ด้วยสุขในทุติยฌาน ปีติอันเป็นองค์ที่หยาบของทุติยฌาน ย่อมระงับไปได้ด้วยสุขในตติยฌาน สุขเวทนาอันเป็นองค์ที่หยาบของตติยฌาน ย่อมระงับไปได้ด้วยอุเบกขาเวทนาในจตุตถฌาน รูปสัญญาคือความหมายรู้ในรูปย่อมระงับไปได้ด้วยการเข้าอากาสานัญจายตนะฌาน อากาสานัญจายตนะสัญญาย่อมระงับไปได้ด้วยวิญญาณัญจายตนะสัญญา วิญญาณัญจายตนะสัญญาย่อมระงับไปได้ด้วยอากินจัญญายตนะสัญญา และเนวสัญญานาสัญญายตนะสัญญาย่อมระงับไปได้ด้วยสัญญาเวทยิตนิโรธ เมื่อภิกษุได้เข้าถึงสัญญาเวทยิตนิโรธอันเป็นที่สุดแห่งความสงบระงับแล้ว พระองค์จึงทรงสรุปว่า อาสวะทั้งหลายของเธอย่อมสิ้นไปเพราะเห็นด้วยปัญญา นี่คือการแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์อันลึกซึ้งระหว่างสมถะคือความสงบจากสมาบัติ และวิปัสสนาคือปัญญาที่เห็นแจ้งจนนำไปสู่ความสิ้นสุดแห่งกิเลสโดยสิ้นเชิง อุปมาที่หนึ่ง การปีนขึ้นสู่ยอดเขา การปฏิบัติเพื่อความสงบระงับเปรียบเสมือนการปีนเขาที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆ กามสุขเหมือนการอยู่ที่เชิงเขาที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย รูปฌานสี่เหมือนการปีนขึ้นไปถึงจุดพักชมวิวในแต่ละชั้น ซึ่งจะให้ทิวทัศน์ที่งดงามและสงบขึ้นเป็นลำดับ อรูปฌานสี่เหมือนการปีนขึ้นไปถึงยอดเขาที่อยู่เหนือเมฆหมอก มองเห็นทิวทัศน์อันกว้างไกลสุดประมาณ แต่สัญญาเวทยิตนิโรธนั้น เปรียบเสมือนการที่เราได้ขึ้นไปถึงยอดเขาแล้ว และสภาพอากาศก็ปลอดโปร่งแจ่มใสที่สุด ไม่มีเมฆหมอกหรือสิ่งใดมาบดบังเลยแม้แต่น้อย ณจุดนั้นเองที่เราสามารถมองเห็นความจริงของสรรพสิ่ง ซึ่งก็คือเกิดปัญญาได้อย่างทะลุปรุโปร่ง และการเห็นแจ้งนั้นเองที่ทำให้สิ้นสุดการเดินทาง ซึ่งก็คือสิ้นอาสวะโดยสมบูรณ์ อุปมาที่สอง การกรองน้ำให้บริสุทธิ์ จิตใจของเราเปรียบเสมือนน้ำในบ่อที่ขุ่นมัวด้วยตะกอนดินคือกามฉันทะ การเข้าปฐมฌานเปรียบเสมือนการตักน้ำนั้นมาใส่ในโอ่ง ปล่อยให้ตะกอนดินหยาบหยาบซึ่งก็คือวิตกวิจารตกตะกอนลงไป การเข้าทุติยฌานเหมือนการปล่อยให้ตะกอนที่ละเอียดขึ้น ซึ่งก็คือปีติค่อยๆตกตะกอน การเข้าสู่สมาบัติที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆ ก็เหมือนการใช้เครื่องกรองที่ละเอียดขึ้นกรองน้ำนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนกระทั่งถึงสัญญาเวทยิตนิโรธ น้ำนั้นก็บริสุทธิ์ถึงขีดสุด ปราศจากตะกอนใดๆทั้งสิ้น และเมื่อนำน้ำที่บริสุทธิ์นั้นไปส่องดูด้วยกล้องจุลทรรศน์คือปัญญา ก็จะเห็นแจ้งในองค์ประกอบทั้งหมด และสิ้นสุดกระบวนการกรองโดยสมบูรณ์ เรื่องราวในปาสาทิกสูตรนี้จึงเป็นการแสดงถึงพระปรีชาญาณอันยาวไกลของพระพุทธองค์ ที่ได้ทรงวางรากฐานแห่งพระศาสนาไว้อย่างมั่นคง และได้ทรงชี้ทางปฏิบัติที่นำไปสู่ความสงบระงับ และที่สุดแห่งทุกข์ไว้อย่างสมบูรณ์พร้อม ในการสาธยายธรรมครั้งต่อไป เราจะศึกษาพระสูตรที่ว่าด้วยมหาปุริสลักษณะ หรือลักษณะมหาบุรุษ 32 ประการของพระตถาคต และกรรมที่ทำให้ทรงได้มาซึ่งลักษณะเหล่านั้น เรื่องราวอันน่าอัศจรรย์นี้ปรากฏอยู่ในลักขณสูตร ก็ขอให้โยมได้ติดตามสดับกันต่อไป ท้ายที่สุดนี้อาตมาขออำนวยพรให้ญาติโยมทุกท่าน เป็นผู้มีปัญญาเห็นแจ้งในธรรม ขอจงยึดมั่นในพระธรรมวินัยเป็นที่พึ่งสูงสุด และจงมีความเพียรในการเจริญสมถะและวิปัสสนา เพื่อยกระดับจิตใจให้เข้าถึงความสงบที่ประณีตยิ่งขึ้นไปอีก จนถึงที่สุดแห่งทุกข์คือพระนิพพาน เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้